อายุ ห้าสิบ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร คุณหมอฟ้า น้ำหนัก แปดสิบห้า
ค่ะ
มีความต้องการบ่อยมาก
อืม
ผิดปกติไหมครับ บ่อยแค่ไหนไม่ได้บอกมาค่ะ
อย่างที่หมอบอกนะมันไม่มีตัวกำหนดอะว่าความต้องการเท่านี้คือเยอะเกินไปคือน้อยเกินไป
อืม
มันขึ้นอยู่กับว่าเรารู้สึกว่าเป็นปัญหาไหม ถ้ามันถึงขั้นรบกวนการทำงานทำให้คุณภาพชีวิตของเราไม่ดีโอเคนั้นอาจจะมีปัญหาแหละ คงต้องไปปรึกษาคุณหมอแล้ว
อืม
เอ๊ะงั้นจะทำยังไงให้มันอยู่ในเกณฑ์ปกติ หรือไม่งั้นก็คือต้องถามคู่ครองของเราว่า
ค่ะ
เอ๊ะเขารู้สึกว่ามันเขาเรียกว่าความต้องการมันแมทช์กันไหม ถ้ามันไม่แมทช์กันก็คือเริ่มเป็นปัญหาแล้ว อันนี้ก็คือต้องจูงมือกันไปปรึกษาเหมือนกันว่าจะทำยังไงดี
อืม ค่ะ
อันที่จะติงอย่างเดียวคือน้ำหนักกับส่วนสูง น้ำหนัก เอ่อ แปดสิบห้า สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เยอะไปนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ก็เนื่องจากว่าไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้เห็นรูปร่างจริงๆ แต่ว่าน้ำหนักกับส่วนสูง
อืมอืม
เวลาเราเห็นมีข้อมูลมาแค่นี้เนี่ย เราก็จะใช้สิ่งที่เรียกว่าดัชนีมวลกาย คือเอาน้ำหนักที่เป็นกิโลตั้ง
อ่า
หารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสองนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิน
ค่ะ
ยี่สิบห้า ขึ้นไปในคนเอเชีย ถือว่าเริ่มมีภาวะน้ำหนักเกิน ต้องเริ่มดูแลสุขภาพนะคะ
อืม
อย่าให้มันเกินนี้ค่ะ แต่ก็จะมีข้อยกเว้น
ค่ะ
สมมติว่าคุณเป็นนักกีฬาบอดี้บิลเดอร์ยกน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งน้ำหนักที่เกินมาส่วนใหญ่มันเป็นกล้ามเนื้ออยู่แล้ว ไม่ใช่น้ำหนักของไขมัน ก็ระดับเท่านี้ก็ถือว่ารับได้ค่ะ
ค่ะ อ่ะ ยังไงซะเรื่องของความต้องการบ่อยมากผิดปกติหรือเปล่าเนี่ยมันดูว่ามันกระทบกับชีวิตหรือเปล่านะคะ ถ้าใช้ชีวิตได้สบายๆก็ไม่เป็นอะไรค่ะ
รักคืออะไร